นี่คือต้นหญ้าที่มันขึ้นรกมาก เนี่ยมันรกอย่างนี้แหละครับเนี่ย ป่าทางเดินจะเดินไม่ได้แล้ว พอปลูกดอกไม้ไว้ไง รกจนเดินไม่ได้ทีนี้วิธีการอ่ะ เนี่ยคนทั่วไปเขาก็จะโยนทิ้งเลยหญ้าเนี่ยรกมาก อีกอย่างก็จะใช้ยาฆ่าหญ้านั่นแหละ เขาเรียกว่า ตัด ช่องทาง ความก้าวหน้าของตัวเอง เนี่ย ไม่รู้นะอ๋อว่าอย่างนี้แต่เขาอาจจะโกรธก็ได้คนทั่วไปนะ ว่าอ๋อนี่พูดอะไรก็ฟังไม่ค่อยรู้เรื่องนะครับ เอามาเข้าเรื่องของเราเลย ครับ นี่ดอกไม้ทานตะวันดอกจังเล็กใช่ไหม ของอข้างบนใหญ่มากเพราะว่าปุ๋ยมันเยอะไง เดี๋ยวอจะขุดเป็นรางเนี่ยเลาะต้นไม้เนี่ยขุดเป็นรางแล้วก็ เอาหญ้าเนี่ยกบฝังไว้เลย ไม่ต้องเอาไปทิ้งไหน ก็ประมาณสัก3 เดือนหรือ6 เดือนข้างหน้า ไม่ต้องไปขนปุ๋ยมาละ อ๋อจะปลูกข้างๆมันนะแถวมันข้างๆนั่นน่ะ หรือว่าจะปลูกตรงหลุมนี้เลยก็ยังได้ที่จะฝังที่ฝังหญ้าเนี่ยนะ หญ้าส่วนหนึ่งก็จะตายส่วนหนึ่งมันจะขึ้นมาใหม่แล้วก็ฆ่ามันใหม่ แล้วก็ ฆ่ามันไม่ต้องหมดหรอก เดี๋ยวมันขึ้นมาอีก หญ้ามันขึ้นมาเนี่ยมันดีนะไม่ใช่ไม่ดี เพราะว่าหญ้ามันเป็นปุ๋ย เนี่ย คนจะคิดได้แค่ว่า กำจัดหญ้านะหญ้ามันรก หญ้ามันรกหญ้ามันไม่ดี จริงๆหญ้าดีครับ หญ้าขึ้นมาเนี่ยดีที่สุด ทะเลทรายถ้ามีหญ้าเนี่ยเขาดีใจแบแย่เลยนะ เพราะฉะนั้นอก็เป็นทะเลทรายเหมือนกันเพราะอยู่ชายน้ำ พอมีหญ้านี่อก็ต้องดีใจใช่ไหม นี่ครับ ก็เรียบร้อยเรียบร้อย สวยงาม คนก็คิดว่าไม่มีอะไรหรอกใต้ล่างก็คือทรายเหมือนเดิมนั่นแหละแต่ที่จริงมันไม่ใช่อฝังอาหารไว้อันเนี้ยจริงๆเลียนแบบ พวกมดพวกแมลง เขาจะตุนอาหารของเขา เขาจะเอาจับแมลงมาแล้วก็จะมาห่อเอาใยพัน ห่อหุ้มไว้ปลวกก็เหมือนกัน ก็จะขนใบไม้กิ่งไม้ขนมาไว้ที่รังของเขา พอขนมาไว้ที่รังของเขาแล้ว ลูกเขาเกิดมาเขาก็ได้กินอาหารอันนั้น ถามว่ากินโดยตรงไหมมันย่อยสลายกลายเป็นโปรตีนอาหาร โดยจุลินทรีย์ไง อันนี้ก็เหมือนกันเดี๋ยวหญ้ามันต้องย่อยสลายกลายเป็นจุลินทรีย์เราไม่ได้ไปฝังตรงรากของต้นไม้เราโดยตรงเห็นไหมห่างกัน1 คืบ มันก็จะซึมไปเองต้นไม้งามต่อไปปลูกแถวนู้นก็ได้หรือว่าจะขยับมาปลูกใกล้ๆก็งามได้เหมือนกันเนี่ยเยอะแยะ เยอะแยะเดี๋ยวขุดนะครับ เดี๋ยวต่อนะแป๊บหนึ่งนี่ใกล้จะมืดแล้ว เหนื่อย ขุดแค่ 2-3 นาที ก็ได้ละได้เยอะแล้วงาน ขุดเป็นร่องแล้ว ร่องหน่อยๆไม่ต้องลึกมาก แล้วก็หญ้ากบไป มันจะตรงบ้างนิดหน่อยก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวมันก็ยุบ แล้วก็ ปาด นี่เป็นทรายแต่ทรายมันเริ่มผสมดินแล้วล่ะทรายเริ่มดีแล้ว แต่ถ้าทำอย่างนี้ดีเลย อีก 2-3 เดือนข้างหน้านี้เป็นดินดีมากแล้ว อีกปีหน้านี่โหสุดยอดแล้ว เป็นดินสุดยอดไม่ต้องไปเอาปุ๋ยไหนมาปุ๋ยตรงนี้ ปุ๋ยมันเกิดอยู่ตรงนี้ มันเกิดของมันเอง ก็เป็นสูตรที่อทำที่กรุงเทพนั่นแหละ ก็คือเอากิ่งไม้ใบไม้หมัก แล้วก็มาใส่กกไม้มันก็งามแต่ตรงนี้ไม่ต้องไปขน ถ้าเราทำ ดอกไม้เว้นระยะห่างทางเดินอย่างเงี้ย มันก็จะเกิด พอหญ้ามันเกิดแล้วก็ถากลงมารวม ในเฉพาะช่อง เหมือนแปลงผักก็ทำแบบนี้ แปลงผักแล้วก็ มากบ ใครจะเรียกเป็นภาษาอังกฤษยังไงก็เรียกไปนะ นี่มันง่ายๆ มันก็คนไทยทำภาษาไทยทำนี่ คือหมัก หญ้า จะมัดเจออะไร มันจะอะไรก็ได้ทั้งนั้นแหละ เนี่ย มันจะทำยังไง การหมักต้นไม้เป็นต้นๆ ก็เราหมักอย่างนี้ก็ได้นะครับ ไม่ต้องหมักต้นไม้เป็นต้นๆหรือว่าไม่ต้องไปซื้อปุ๋ยมา หมักเพราะว่านี่ไม่ใช่น้อยเลย แล้วก็ถากเอาดินหญ้าขึ้นมาใหม่แล้วก็ถาก ถากก็ลงไปถากแล้วก็ลงไปอีก นี่ เยอะมาก คนไทยก็ น่าจะรู้เนาะ น่าจะรู้วิธีนี้ วิธีสร้างปุ๋ย เนี่ย เป็นเงินรู้จักเท่าไหร่แล้วแค่ทำแค่อย่างเงี้ยนิดเดียวเนี่ย เป็นเงินกี่พันแล้วเนี่ยอ๋อว่า หลายพันบาทแล้วนะ วันหนึ่งก็เป็นหมื่นแล้วนะที่ทำอย่างนี้ได้ก็ได้ มัน คือเราได้ปุ๋ยก็เหมือนเราได้เงินนะ ได้ดินดีก็เหมือนได้เงินเพิ่ม โดยที่เราไม่ต้องไปเอาว่า เอ๊ะวันนี้ ขายเงินขายของได้100 บาทมันไม่ใช่ มันไม่จำเป็นไอ้แค่100 บาทนั้นหรอก ทำอย่างนี้มันก็ได้อีก 1,000-2,000 บาทแล้วเนี่ย ไม่จำเป็นจะต้องคิดจะเป็นสตังค์ไปทั้งหมด คิดเป็น สิ่งที่ได้อะ มูลค่ามันเยอะกว่าสตังค์ครับ เพราะคนคิดกันแค่สตังค์นึกว่าวันเนี้ยมีค่าอยู่แค่สตังค์ไม่ใช่ วันนี้มีค่าอยู่ที่ว่าเราทำอะไรได้บ้าง ออกก็จะบอกพยายามบอกเล่าเรื่องให้ฟังว่า มันไม่ต้องคิดอย่างอื่นเลยครับเนี่ย แล้วก็เอาดินเนี่ยหมกไม่ต้องหมกลึกหรอก หมกนิดหน่อยค่อยๆหมกไปเรื่อยๆอาจารย์สอนว่าห่มดิน นี่แหละครับห่มดิน อาจารย์บอกให้เอาฟางเอาหญ้าเอาอะไรก็ได้ห่มดินนี่แหละครับห่มดินนี่เป็นวิชาที่อคิด หลังจากอาจารย์สอนมาแล้ว อก็รู้แล้ว โอ้ห่มดิน ห่มดินคือไม่ต้องไปเอา ฟางข้าวมาห่มดินหรอก ไม่ใช่ เคยไปดูงานเหมือนกันเขาบอกว่าฟางข้าวห่ม ก็ ในสวนเรามันไม่ได้มีฟางข้าว ในสวนเรามีต้นหญ้า แต่เขาบอกว่าต้นหญ้าต้องเอายาฆ่าหญ้ามาฆ่า ออกก็เลยเลิก ไม่เอาแล้วยาฆ่าหญ้า ไม่ทำทั้งนั้นแหละ จะไปฆ่าทำไม ในเมื่อหญ้าเขามีคุณค่ามีประโยชน์มากมาย จะไปฆ่าทำไมครับ เราอย่าไปฆ่าหญ้านะ ถ้าเราฆ่าหญ้าเหมือนเราฆ่าตัวเองเลยครับท่าน คนไปซื้อปุ๋ยเท่ากับทำลายตัวเองนะทำลายอนาคตตัวเอง ไปซื้อปุ๋ยซื้อยาร้านค้าเนี่ย ตัด เรียกว่าตัดความก้าวหน้าตัวเอง เนี่ยทำอย่างนี้ ทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆวันวันก็ได้ล่อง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 ไปเรื่อยๆ ไม่ต้องไปหมักไม่ต้องไปซื้อไม่ต้องไปขน ปุ๋ยมันอยู่ที่บ้านเราเองนี่แหละ อ๋อก็ไม่ได้ปลูกนะหญ้ามันขึ้นเอง เห็นไหม ขึ้นเองนะปุ๋ยอ่ะปุ๋ยออมขึ้นเอง ส่วนไอ้ที่หมักเป็นน้ำหมักนั้นเอามาฉีดให้ทั้งใบ แล้วก็ที่หมักแล้วก็ เอาไปใส่บริเวณที่ เราจะรีบเร่งในการปลูก แล้วก็ไปใส่ ต้นดอกไม้ยังไม่ได้ปลูกเลย ต้นไม้น้ำก็ไม่ได้รดเพราะว่าผู้ช่วยเขาลดให้แล้ว นี่ไงคือการห่มดิน นี่ไงคือการ เปลี่ยนดิน ทรายให้เป็นดิน ร่วน เป็นดินเลวให้กลายเป็นดินดี นี่ไงครับเกือบเตียนละ เดี๋ยวก็จอบถากเตียนสวยงามเดิน ไม่มีอะไรสะดุด ใช่ไหม แค่นี้ใช่ไหมครับ เดี๋ยวไปดูอีกที่หนึ่งที่มันรกอ่ะ แต่มันรกไม่ถึงตรงนี้หรอกตรงนี้รกที่สุดเพราะว่าดินมันดีงาม แต่ออยากให้มันงามเฉพาะดอกไม้ไง เนี่ยดอกไม้อ นะ อยู่ชายน้ำเลยอันยิ่งใหญ่ ถ้าหมอกลงนี่สวยแค่ไหนเนี่ย เวลาหน้าหนาวหนาวหมอกลงแล้วก็มานั่งอยู่บนเกาะนี่ แล้วก็เช้าๆก็เดินมาดูดอกไม้เรา แล้วก็ตกปลา ครับนั่งชมลมปลาขึ้น ป๊อปแป๊บป๊อปแป๊บ นี่ต้นนี้ยอดมันหักไปนี่ ครับ ตอนเย็นก็เห็นดอกเห็นไหมไม่ใช่ว่ามันบานแต่ตอนเช้าเมื่อไหร่ดอกทานตะวัน ขอให้ปลูกเถอะ สวยงามครับ นกร้องเงียบสงบ เดี๋ยววันหลังก็มาอยู่ตรงนี้เลยครับ นี่ดอกสีขาว พี่สาวชอบจังเลยนี่ดอกใหญ่ดีด้วยไหม ถึงเวลาเดี๋ยวเขาก็สวยเองแหละครับอันนี้อปลูกไว้รอบแรก ยังไม่ต้องพิถีพิถันมากไง มันก็ยังสวยเลย ก็มีเรืออยู่ มีเรือมีแพ แล้วอก็อยู่คนเดียวตรงนี้ เนี่ยตรงนี้รกเห็นไหม ก็มีคนเดินอยู่เรื่อยๆมันก็เลยเตียนแค่ทางเดินแต่ตรงข้างๆมันรกเดี๋ยวเราถากออกถากออกแล้วก็หมกข้างนี้ถากออกก็หมกฝัง มันก็จะเตียนตรงนี้รอบตรงนี้รกมากเห็นไหม เตียนอีกหน่อยเตียน ทานตะวันจะเป็นดอกเล็กๆอย่างนี้หมดเลย นี่คือการไม่ได้ใส่ปุ๋ยไงปล่อยทราย เป็นปุ๋ยดินทรายของเขาอย่างเดียวเลย ยาก็ไม่ได้ฉีดอะไรก็ไม่ได้ทำทั้งนั้นแหละ เนี่ยตรงนี้รกมากเลยเดี๋ยวเอาให้โค้งแล้วก็ เคียนให้เป็นทรายแดงๆเฉพาะทางเดินสวยงาม ด้านบนก็เริ่มรกแล้ว นั่นแหละเดี๋ยวเราขุดแล้วฝังเลยขุดแล้วฝังเลยฝังฝังฝัง เปลี่ยน ดินเลวให้เป็นดินดีตรงนี้ก็ต้องตัดให้เตียนเลยให้เลี่ยนเลย สวย ครับผมขอขอบคุณนะครับ ที่ติดตามอช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้อด้วยนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ